อ่ะ
เดี๋ยวตกกุ้งก่อนมันไปบ่อไม่ได้มันก็ต้องตกอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
ตกกุ้ง
ตกกุ้งแป๊บนึงอืมไปก่อนเลย
โอ้ยมันจะตกอะไรยาวปานนั้น
ตกกุ้งไงมันไปบ่อไม่ได้
เอออ่ะตกกุ้ง โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะทุกคน อืมดูมันตกกุ้ง <laughs> หัวกูเมาสร้างมาเสือตกกุ้ง
ตกกุ้งก่อน
เก็บกดเหรอ
กด
<laughs>
อืม
ปลาก็ตกไม่ได้แล้ว กุ้งก็ตกไม่ได้แล้ว
ตกแม่งในโหล
โควิดระบาดเออแก้ว
ตกกุ้ง
ตกกุ้ง
อ่า
<laughs> เอาให้มันอยู่หน่อยดิวะ
<laughs> มัดใหม่
ที่รู้หรือเปล่า ชอบคน ดูหรือเปล่า จะไงก็ตามถึงไม่ชอบไม่ว่า <laughs> พวกนี้ก็พอ อืมมันไม่สนใจมียามสนใจกุ้งมันตกกุ้งค่ะทุกคน
ตกกุ้ง ตกกุ้ง
มันเป็นประสาทแล้วมันไม่ได้ตกกุ้งเก็บกด <laughs> โอ้โห ไงก็ตาม ฉันเรื่องเท่านี้ก็พอ ไงกับฉัน เข้าเธอ ไม่ต้องยกสูง
โอ้โห
ตรงนี้
กุ้ง
ไม่ต้องยกสูง เออ ดูมัน
กุ้ง
<laughs>
โอ้โหตกกุ้ง
โควิดเป็นเหตุได้แอะ
ตกกุ้ง
ใส่แก้วใคร เดี๋ยวจะโดนตบ
ตกกุ้งจากแก้ว
แม่ เดี๋ยวมันข้าว เก็บกดเหรอพ่อ ฮะ เก็บกดติ บ่ได้ไปตกกุ้ง โควิดเป็นเหตุ สังเกตได้ ตกปลาตกกุ้งไม่ได้ โอ้ยได้ตัวกุ้งตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน ดูนะคะ <laughs> เก็บกดเด้อจ้า